สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิชอยู่ที่วัดดอยแม่ปั๋งนะคะอำเภอพร้าวคือวัดที่เนี่ยสวยมากนะคะ คือพิชอะมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ได้มาให้อาหารปลาคือปลาตัวใหญ่มาก แล้วก็วัดบริเวณวัดเนี่ยนะคะสวยมากนี่จะมีเป็นแบบเหมือนเขาปลูกข้าวโพดนะ คนแถวนี้เหมือนเขาปลูกข้าวโพดนะคะ แต่คือสวนเขาอะกว้างเนาะไม่ค่อยเหมือนทางแม่ฮ่องสอนเพราะว่าพิชไม่ค่อยเห็นพื้นที่เรียบเท่าไหร่นะคะ อยู่แต่บนดอยนะคะ พอมาในเมืองก็เห็นพื้นที่เรียบเรียบบ้าง สวยนะคะบรรยากาศดีคือวัดเนี่ยอยู่ในตัวเมืองอำเภอพร้าวเลยนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยพีชเคยมาเรียนพร้าวอยู่ประมาณปีหนึ่งแต่คือมันนานแล้วนะคะ คือเด็กอยู่ตอนนั้น คือตอนที่พีชมาเนี่ยก็เรียนประมาณที่นี่ประมาณ ไม่นานนะคะ ประมาณปีหนึ่งแล้วแหละค่ะ แล้วก็กลับดอยไปนะคะ ไปเป็นคนดอยเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็กลับมาที่นี่คือพอได้กลับมาที่นี่แล้วนะคะ ก็เลยมาดูสถานที่เที่ยวพีชเป็นคนที่ชอบวัดอยู่แล้วนะคะ ก็เลยว่าวันนี้มาเที่ยววัดสักหน่อยแล้วจะพาพี่ๆนะคะ เดินชมวัดวัดนี้สวยจริงๆ เดี๋ยวจะมาขอพรแล้วก็ให้อาหารปลากัน เดี๋ยวเราไปดูกันในวัดเลยค่ะ เดินไปก็ไม่ไกลเนาะ ตอนนี้พิชก็เดินมาถึงข้างในแล้วนะคะ ที่ข้างในวัดแม่ปั๋งเนี่ยเขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ของหลวงปู่แหวน เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันก่อนนะคะ เนี่ยเป็นกุฏิเก่าของหลวงปู่แหวนนะคะ เมื่อสมัยก่อนดูเขายังเก็บไว้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขอพรก่อนนะ ขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะ ไปชมในกุฏิกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ดูเก่าดีนะพี่ว่าดูเก่าดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกุฏิของหลวงปู่แหวนกันนะคะ คือยังเก่ามากอยู่เลยนะ อุ้ยมีให้เสี่ยงเซียมซีด้วยค่ะ เนี่ยคือข้างใน เดี๋ยวพี่ขอไหว้ก่อนนะคะ คงจะเป็นแบบสมัยเก่าจริงๆนะคะเนี่ยคือแบบว่าหลังนี่คือเก่าจริงๆอ่ะน่าจะเป็นตั้งแต่สมัยก่อนก่อนแล้วเนาะ คือดีจังเลยนะคะที่มีโอกาสที่ได้มาเห็นนะคะ ขอพรเรียบร้อยนะคะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะอะไรดีๆก็ขอให้เข้ามาเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะไปชมรอบๆวัดแล้วก็จะพาไปที่หนองปลาที่พี่เคยให้อาหารปลานะคะคือปลาตัวใหญ่มากจริงๆเพราะเขาอยู่ในเขตวัดนะคะ ไปกันค่ะ เดินมาถึงข้างในนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่แหวนนั่นเองแต่ว่าเสียดายนะคะปิด <laughs> ไม่เป็นไรนะคะนี่ก็แต่ว่าสะดุดตาตรงนี้คือสวยมากนะคะประตูวัดคือสวยมาก ไปเราไปดูข้างในกัน กระโปรงสวยไหมคะวันนี้ อยากจะเดินสะบัดนะแต่ไม่ได้มันเป็นกระโปรงไทยๆนะคะ ลายสวยมากเลยอะ เป็นแบบสีดำดำทองสวยมาก ลายเขาแบบวิจิตรงดงามมากเลยนะคะแกะสลักลายได้สวยมาก รอบๆเลยเนาะหน้าต่างก็เป็นลายสวยนะคะ สวยสวย อุ๊ย <laughs> ที่ผ่านมานะคะพีชก็จะเห็นเป็นกุฏิทุกหลังเลยนะคะคือคลิปไหนถ้าพีชไม่สะดุดไม่ล้มนี่ไม่ใช่พีชนะอันนี้พีชตัวจริงนะพี่ๆทุกคลิปเลยค่ะเราก็มาดูพิพิธภัณฑ์นะคะเนื่องจากมันปิดแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพาพี่ๆไปบ่อปลาละมีป้ายที่บ่อปลาเดี๋ยวเราก็เดินลงไปนะคะใกล้ๆนี่เองไปกันที่บ่อปลากันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ไปซื้ออาหารปลามาแล้วนะคะแล้วเราจะไปให้อาหารปลากันคือที่ซื้อ4ถุงนี่เหมือนเยอะนะคะแต่ไม่เลยนะคะเพราะว่า ปลาเยอะมากเดี๋ยวพี่ๆคอยดูนะคะ นี่ทางลงบ่อปลานะคะลงไปทางนี้ แต่ว่าที่เนี่ยร่มรื่นร่มเย็นมากแล้วก็ใบไม้ร่วงไม่มีเลยนะคะเพราะว่าเขารักษาความสะอาดมากที่นี่ น่าจะลงไปทางนี้นะคะ มาถึงตรงบ่อปลาแล้วนะคะนี่บ่อปลาอยู่ตรงนี้นะคะ และเดี๋ยวเราต้องเดินลงไปทางนี้นะคะคือจริงๆอะน้ำมันเยอะกว่านี้แต่ว่าน้ำมันแห้งมากก็เหมาะกับชุดที่วันนี้มากนะคะที่ต้องเดินลงไป เดินลงไปทางนี้นะคะ โอ้จะเป็นศาลาเห็นวิวสวยมากนะคะ โหกว้างอยู่นะ นั่นหนอกว้างแล้วก็เห็นเจดีย์ตรงนั้นอ่ะสวยมาก สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูตรงเจดีย์นั้นด้วยนะคะสวยมาก อุ๊ย มันจะมี สภาพน้ำก็ไม่ใช่เต่ามั้ง แต่จริงๆอ่ะถ้าไปแบบให้ทั่วๆได้ก็คงดีนะคะ แต่คงไปไม่ไหวนะถ้าแถวๆนี้นะคะ มันเป็นเขตอนุรักษ์ด้วยนะคะ ปลาก็เลยเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ตรงนู้นสวยมาก คือวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก คือที่เนี่ยฝนชอบตกบ่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นใจมากเลยฝนไม่ตกเลยค่ะ แบบว่าอยู่ใกล้มากเลยอะไม่กลัวเลยอะไม่กลัวคนเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นริมฝั่งอีกทางหนึ่งนะคะ คือปลาเยอะมากจริงๆ โอ้โห ให้ใกล้แค่ไหนก็มาตามนะคะเนี่ย โอ้โหตรงกลางตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่ทันเห็นนะ อยู่ตรงกลางเลย เนี่ยเขามีเรือให้พายด้วยนะคะ แต่คงไม่กล้าพายไปให้อาหารปลากลางน้ำหรอก <laughs> เขาก็คงมีไว้แบบ ไปดูท่อน้ำหรือเปล่านะคะ นึกถึงที่ไปพายเรือที่สอตือเลยนะคะวันนั้น แดดดีนะเนี่ยวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ขนาดไม่ค่อยร้อนแล้วเหงื่อแตกเลยอะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้อาหารปลาตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมพิพิธภัณฑ์ตรงนั้นอีก มาถึงพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เป็นเจดีย์นะคะ ที่พีทบอกเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรงสระน้ำแล้วก็มองขึ้นมา คือมาเห็นจริงๆแล้วสวยมากเลยนะคะ ดู ยอดก็เป็นสีทองนะคะ สวยมาก แต่เมื่อกี้แสงมานะคะ ตอนนี้ก็เหมือนกับฟ้าครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วด้วย สวยเนาะ พี่มายืนตรงนี้แล้วดูสวยมาก ดูแบบว่าทางขึ้นก็สวยนะคะ ดูขลังมาก ดูเก่ามากนะคะ คือวัดเนี้ยจริงๆอ่ะกว้างมากนะคะ ต้องเดินเข้าไปข้างใน แต่คือพีทมาเนี่ยมันเย็นแล้วนะคะ คืออยากจะให้พี่ๆนะคะ มาเห็นบรรยากาศของวัดที่นี่นะคะ ว่าเป็นแบบไหน คือสวยงามมากจริงๆ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ เพราะว่าอยู่รอบป่า <laughs> ป่าก็ล้อมรอบวัดสวยดีนะคะ พีทมาครั้งแรกที่ตัวเองยังคิดในใจเลยนะคะ ว่าสวยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พี่จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ ที่ยังคิดถึงกันอยู่เสมอ คือพี่ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนเหมือนกัน คือไม่อยากจะห่างหายจากการทำคลิปก็ต้องรีบมาลงให้พี่ๆหายคิดถึงนะคะ ตอนนี้น่าจะหายคิดถึงกันแล้วเนาะ งั้นพี่ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยนะคะ หวังว่าลงอีกไม่กี่คลิปก็คงจะ 30,000 ซับแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ากลับดอยไปก็คงมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะนะคะ คงมีคลิปดีๆให้พี่ๆดูอีกเรื่อยๆ ยังไงวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับเจดีย์สวยๆเนาะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ